โนขอนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวแปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด ห้าสิบเก้าจุดแปด ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรเลยนะคะทุกท่านกว้างขวางเลยทีเดียว บ้านเดี่ยว หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ทำเลอยู่ใกล้กับแม็คโคร อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ศาลปกครองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวอยู่ที่ถนนเหล่านาดี ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวกนะคะ ราคาไม่แพงและสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันด้วยนะคะ ในพื้นที่ข้างเคียงค่ะ ท่านใดสนใจแปลงนี้หรือว่ากำลังมองหาซื้อบ้านอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ท่านสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่ได้นะคะ หรือคุยเจรจาข้อมูลเพิ่มเติม โทรคุยเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ